เกล็ดธรรมคำสอนของหลวงพ่อพุธฐานิโย ใครอย่าไปเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ละกิเลสนะ พระองค์สอนให้รู้กิเลส ให้เห็นกิเลส แล้วให้เห็นคุณเห็นโทษของกิเลส รู้คุณรู้โทษของกิเลส ถ้าจิตมันรู้ตัวกิเลส รู้คุณรู้โทษของกิเลส แล้วจิตยอมรับสภาพความเป็นจริง มันจะปล่อยวางของมันเอง คำว่าละเนี่ย มันเป็นเพียงโวหารแค่นั้นแหละ ศาสนาพุทธไม่มีวันถูกทำลายเพราะศาสนาอื่น เวลามีเหตุการณ์วิกฤตขึ้น คนโน้นคนนี้เข้ามาจ้องทำลายพุทธศาสนา หลวงพ่อไม่เคยคิดว่าใครจะมาทำลายพุทธศาสนาได้ กลัวแต่ตัวเองจะไปทำลายศาสนา ตระกูลเศรษฐีที่มั่งคั่งสมบูรณ์ ลูกนอกตระกูลไม่มีใครจะมาทำลายวงตระกูลของเขาให้เสื่อมได้ มีแต่ลูกในตระกูลนั่นแหละ ศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าเทศไว้ชัดเจน ศาสนาของเราตถาคตจะดำรงอยู่ได้ก็เพราะพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา มันจะเสื่อมจะเจริญ ก็อยู่กับคนสี่จำพวกนี้ พระองค์ไม่เคยเทศว่า ศาสนาพราหมณ์จะมาทำลายพุทธศาสนา ศาสนาคริสต์จะมาทำลายพุทธศาสนา ไม่เคยมีในคัมภีร์ มีแต่พุทธบริษัทนั่นแหละจะเป็นผู้ทำลาย ประเทศไทยก็เหมือนกัน ประเทศชาติจะสูญสลายก็เพราะคนไทยนี่แหละจะเป็นผู้ทำลาย เดี๋ยวนี้ถ้าเราพิจารณาให้ลึกซึ้ง ศึกษาธรรมะให้ถึงแก่น ศาสนาพุทธในเมืองไทยเหลืออยู่ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดูให้มันลึกๆ เครื่องรางของขลัง ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาที่โชคดีที่สุดในโลกและเป็นอมตะประจำโลกคือศาสนาพราหมณ์ สาวกของศาสนาพราหมณ์จะหาดูเป็นขวัญตาก็ไม่มี แต่ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า ผู้เห็นแก่อามิตรนี่แหละ เอาศาสนาพราหมณ์มาเผยแพร่ อะไรที่ประชาชนชอบอกชอบใจ ถ้าเป็นทางที่จะได้มาซึ่งเงินทองแล้วก็เอากันหมด สันโดษไม่ใช่ขี้เกียจงอมืองอเท้า ศาสนาพุทธเข้ามาสู่เมืองไทย สองพัน กว่าปีหลังพุทธกาล พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว สามร้อย ปี ศาสนาพุทธเข้ามาสู่เมืองไทย ยังมีคนเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าผิด ผิดที่ตรงไหน สันโดษ พระพุทธเจ้าสอนให้สันโดษ ยินดีตามมีตามได้ สอนให้ขี้เกียจ งอมืองอเท้า เนี่ย ความเข้าใจผิดของชาวพุทธ มหาห้าประโยค ลูกศิษย์วัด จุดจุดจุด คือหลวง จุดจุดจุด เป็นนักภูมิศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ตัวยงของประเทศไทย เขียนบทความให้จอมพลสฤษดิ์อ่านในที่ประชุมของคณะสงฆ์ ไปใช้คำว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าบางข้อ พระสงฆ์ก็ไม่ควรนำมาสอนประชาชน เพราะจะทำให้คนขี้เกียจงอมืองอเท้า เช่นคำว่าสันโดษมักน้อยเป็นต้น นี่คือความเข้าใจผิดอย่างช่วยไม่ได้ คำว่าสันโดษหมายถึงความพอใจ พอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่ ยถาลาภสันโดษ พอใจในสิ่งที่ตัวมีอยู่ เช่น สทาระสันโดษ พอใจในภรรยาของตน มีภรรยาหนึ่งคน ไปริมีสอง มันผิดสันโดษ เพราะมันจะเกิดปัญหาฆ่าแกงกันขึ้นมา ยถาพละสันโดษ ยินดีตามกำลังของตนเอง พละกำลังมีอะไรบ้าง กำลังกาย กำลังความรู้ กำลังความสามารถ ใช้ลงไปสิ ท่านจึงตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้ เอาศีลห้ามาตีเส้นขนานเอาไว้ การกระทำใดๆที่ไม่ผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่ง นั่นไม่ผิดสันโดษ อยู่ที่ไหน ถ้าจิตใจเป็นธรรม ก็เป็นธรรมไปหมด ธรรมะเป็นอากาลิโก ไม่เลือกกาล ไม่เลือกสถานที่ ใครไปภาวนาอยู่ที่ไหน บางทีหมู่ไปธุดงค์รอบทิศรอบด้าน พอมาพักอยู่ที่วัดป่าสาลวัน อยู่ไปอยู่มา โอ้ย วัดเนี้ยไม่ใช่วัดป่าสาลวันหรอก วัดป่าสาลวน สมัยหลวงพ่ออยู่วัดแสนสำราญเมืองอุบล มีพระองค์หนึ่งบวชมาจากวัดอโศการาม สักลายเต็มตัว ทีนี้วิชามันขึ้น มันก็กวนหมู่อยู่เรื่อย วันหนึ่งไปบิณฑบาตมา ต่างคนต่างนั่งจัดบาตรของตัวเองอยู่ พระองค์นั้นบ่นขึ้นมาว่า โอ้ย วัดป่าแสนสำราญเนี่ย มันไม่ใช่แสนสำราญหรอก แสนรำคาญ พอเพื่อนได้ยินเข้าก็พูดกันอย่างธรรมดาธรรมดานี่แหละ คนหนึ่งว่าวัดแสนรำคาญ อีกคนตอบ อ้าว ท่านจะไปตำหนิสถานที่ได้ยังไง วัดไม่มีจิตมีใจ จะไปรำคาญอะไรได้ คนเราที่มีจิตมีใจต่างหาก มันไปเที่ยวหารำคาญ องค์ที่ว่าแสนรำคาญก็เลยว่า มึงจะมาสอนกูหรือ อ้าว ขึ้นใหญ่โตแล้ว กระโดดพลุงเข้ามาจะมาต่อยเขา เจ้าหมอนั่นก็นั่งขัดสมาธิพิงต้นเสาอยู่ พอหมอนี่กระโดดถีบทีเดียวหงายพลึง พอลุกขึ้นมาได้ ไปคว้าขวดน้ำทุบกับต้นเสาเป็นปากฉลามจะมาแทงเขา เขากระโดดล็อกข้อมือแย่งขวดออก แล้วก็ผลักล้มไป จับหัวไถกับไม้กระดาน ถูไปถูมา มันอยู่ที่ใจเราหรอก อยู่ที่ไหนถ้าจิตใจเป็นธรรม มันก็เป็นธรรมไปหมด สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ถามท่านอาจารย์มั่นว่า ท่านมั่นอยู่แต่ป่าไปฟังเทศน์ที่ไหน ท่านอาจารย์มั่นตอบว่า ถ้าจิตใจเป็นธรรม อยู่ที่ไหนก็ได้ฟังธรรม สร้างวัดไว้ในบ้าน พวกผู้หญิงยิงเรือหมู่เนี่ย มาบวชชีพราหมณ์ มาวุ่นวายในวัดเนี่ย มาทำไม ทำไมไม่สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิอยู่ในบ้านตัวเอง พระจะหลับจะนอนอะไรก็ไม่ได้ มีแต่มากวนกันอยู่ตลอดวันยันค่ำ เราสวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านเรา มีความสงสัยข้องใจอะไร ก็ไปหาครูบาอาจารย์เป็นครั้งเป็นคราว ไปสอบถามปัญหาให้ท่านแก้ แต่นี่พากันมาปลูกบ้านปลูกโรงอยู่ในวัดในวา มาแล้วมาทะเลาะกันวุ่นวี่วุ่นวาย มาทำไม ว่าอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้น ถ้าใครสามารถสร้างวัดไว้ในบ้านของตัวเองนั่นแหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าใครสามารถปฏิบัติสมาธิไปกับงานเนี่ย วิเศษที่สุดเลย พวกญาติโยมมาจำศีลอะไร อย่ามาให้มันเสียเวลาทิ้งบ้านทิ้งช่อง สร้างห้องนอนตัวเองให้เป็นวัดน้อยๆขึ้นมา สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่นั่น จะได้มีพระสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ทุกวันทุกวัน พระคือใคร พระก็คือตัวเรานั่นแหละ เราเห็นว่าพระเจ้าพระสงฆ์ปฏิบัติ เราจึงเคารพนับถือ ถ้าเราปฏิบัติเสียเอง เราจะไปเดือดร้อนอะไร เมื่อวานไปเทศพวกกรุงเทพห้าหกคนมานอนภาวนาอยู่ที่วัดหนองปลิง หลวงพ่อก็ว่าเมื่อไหร่จะพากันหายโง่สักที รักษาศีลห้าสวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิอยู่บ้านตัวเองนั่น ลูกเต้าในครอบครัวไม่ว้าเหว แล้วก็คุ้มครองรักษาทรัพย์สมบัติ ที่เราทิ้งบ้านทิ้งช่องไปเกิดไฟไหม้ทรัพย์สินถูกไฟเผาผลาญ ดีไม่ดีขโมยย่องย่องมางัดแงะเอาสมบัติของเราไป เราภาวนาอยู่ในบ้าน เราก็ได้ดูแลลูกหลานและทรัพย์สินด้วย ได้ดีเพราะมีความเพียร เดี๋ยวนี้ที่นี่ไม่แจกเครื่องรางของขลัง แจกไปเท่าไหร่คนไทยจนลงทุกทีทุกที ลงผลสุดท้ายมันอาย เอ๊ะนี่เราหลอกลวงประชาชนนี่นา เขาทำมารุ่นนี้ก็ตั้งชื่อว่ารุ่นขุมทรัพย์รุ่นมหาลาภ ใครเอาไปห้อยคอแล้วมันมีแต่จนแต่จน บางคนมาขอเงินค่าเล่าเรียนลูก เราเอาเหรียญห้อยคอให้ มันก็ยังมาขออยู่อย่างเดิม ก็แสดงว่าเหรียญมันไม่ดี ก็เลยเลิกแจกมันซะไปสวดมนต์ภาวนาเอาดีกว่า วันนี้มีคนหนึ่งมาพูดอยู่เนี่ย ผมสวดมนต์ภาวนาไปภาวนาไป นึกอยากจะได้อะไรมันก็ได้หมด มันก็ได้ตามบุญวาสนาบารมีของเรานั่นแหละ ผู้ที่เขามีบารมีสูงก็ได้มาก เราบารมีน้อยก็ได้พออยู่พอกินแกว่า หลวงพ่อเอาควายกับไก่มาไว้เนี่ย ในที่นี้คือตุ๊กตารูปปั้นควายและไก่ที่หลวงพ่อให้วางไว้ในกุฏิ เพราะหลวงพ่อเคยเป็นเด็กเลี้ยงควายและเกิดปีระกาคือปีไก่ พลโทสนั่น มะเริงสิทธิ์อดีตแม่ทัพภาคที่สอง ก็มาทำบุญวันเกิด เขาถามว่าหลวงพ่อเอาควายมาไว้ทำไม เอามาไว้เตือนใจว่าฉันเป็นเด็กเลี้ยงควาย คุณนายก็พูดว่า เขาเล่าให้ลูกเขาฟังอยู่ทุกวันทุกวันเลยว่า พ่อเป็นเด็กชาวนาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาอุตส่าห์ศึกษาเล่าเรียนสร้างเนื้อสร้างตัวมาจนมียศเป็นนายพล เขาสอนลูกเขาอย่างเนี้ย บางทีเขาก็บอกว่า แม่พวกเธอเนี่ยเป็นลูกเจ้าลูกนาย พ่อเนี่ยเป็นลูกราษฎรชาวไร่ชาวนา เราทำอะไรต้องอาศัยความจริงใจอดทนเอาจริงเอาจัง เรียนก็เรียนจริงทำงานก็ทำจริง ทำงานได้เงินมารู้จักประหยัด